สวัสดีครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้เข้ามารีวิวล้อแม็กมือสองนะครับ เป็นลาย ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ตัวนี้กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นล้อมือสอง แล้วก็ส่งทำสีขาวมาใหม่นะครับ แปะสติกเกอร์ใหม่นะครับ ประกบคู่กับยางใหม่เป็นยางโอตานินะครับ ไซส์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นปี ยี่สิบห้า นะครับ ก็ใส่กับ Honda City สวยเต็มพอดีนะครับ คันนี้เดิมๆไม่โหลดนะครับ ตัวรถเป็นสีดำแล้วก็ใส่ด้วยล้อสีขาวนะครับ ตัดเด่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ใครที่ขับ Honda City อยู่นะครับ ใส่ล้อลายนี้นะครับ สีตัดกันแบบนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ผมเดินให้รอบคันนะครับ นี่นะครับ มองจากตูดด้านข้างนะครับ สวยๆนะครับ Honda City ล้อขอบ สิบห้า ยางใหม่โอตานินะครับ นุ่มเงียบใช้งานดีนะครับ รับประกัน หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็ชุดนี้ลูกค้ามีล้อเก่ามาเทิร์นนะครับ ก็จ่ายจบที่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจล้อแม็กขอบ สิบห้า ใส่รถเก๋งขอบ สิบเจ็ด ใส่รถเก๋งนะครับ ทักเข้ามาคุยได้เลยครับ มือหนึ่งมือสองคุยกันได้ครับ